ำ <laughs> ตอนนี้เรากำลัง จะขึ้น รถไปที่ เจดีย์กลางน้ำนะคะ ถ้าไปกลับ จริงๆทางเข้ามันสองร้อยเมตรนะคะ นั่งรถก็ได้ ไปกลับคนละ ห้าบาท เอ้ย ไปกลับสิบบาทค่ะสองคน ไม่มีใครใส่หน้ากากเลยอะ
ค่ะกล่าวกันมาที่จุดรับส่งตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะครับผม
ค่ะ
ทางสามล้อทางสามสามอะไร
เข้าทางนี้ใช่ไหมคะ อุ้ยหมึกไข่น่ากินจัง ขอบคุณค่ะ อุ้ย ดุด ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ เป็น Visitor Center นะคะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เจดีย์กลางน้ำนะคะ ซึ่งเราต้องเดินลงไปตรงกลางนู่นเพื่อไปสักการะ
ต้องเดินไปดูตรงนู้นนะ
ใช่ค่ะ ทางเข้านี้ก็เป็นสะพานไม้นะคะ เป็นเชือก สวยนะคะ ตอนนี้อากาศกำลังดีด้วยนะคะ เจดีย์กลางน้ำก็อยู่ตรงกลางเลย น้ำใสด้วยนะ
มึงจะหาใช้แว่นตากูรู้
ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะนิดนึงนะคะ เป็นช่วงวันหยุดยาว ทดแทนวันสงกรานต์ ตรงนี้ก็ ตื้นเขินนะ เนี่ย
น้องฟ้า
มันตื้นอะ
มา
จริงๆ ตรงนี้น่าจะเดินได้ด้วยซ้ำเห็นปะ เนี่ยเห็นเนี่ยพื้นตรงนี้เลยอะ ตื้นอะ
ไม่ตื้นนะ
นี่นี่นี่เธอดูดิ
เอวอยู่นะ
ตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงเนี้ย
ไปเร็ว
เนี่ยเห็นปะ
มามา ไหนเดียวไหนเดียว
มันตื้นจริงๆ เห็น
ถ่ายไม่ได้วะ หนึ่งสอง ไม่เขาทิ้งมั่ง
ด้านขวาเขาก็จะทำเป็นเหมือนกับว่าบริเวณจุดพัก ให้มาถ่ายรูปนะคะ
ให้คนไปยืนถ่ายรูป
มอง เธอเธอขวา
จิตาอยู่ไหนลูก
สวยทีเดียวเลยนะ ถ่ายรูป
วิวสวยไหม
สวยมาก อันนี้จะถ่ายรูปหรือเปล่า
เดี๋ยวตอนเดินกลับแล้วกัน
ตอนนี้มันไม่มีคนนะเนี่ย มาเร็ว เร็ว
ตามไปก่อน
งั้นไปเจดีย์กลางน้ำก่อน เนี่ยตรงนี้ถึงจุดสักการะแล้วตรงนี้ใช่ ดูน้ำใสมากเลย แล้วมันก็ไม่ไม่ได้ลึกเห็นปะ
หอยอ่ะ
ตื้นๆอ่ะ มันไม่ได้ไม่ได้ลึกจริงๆนะ
ใครว่าแมวน้ำ
มีคนยืนตกปลาอยู่ด้วย ออกไปตกปลาได้อ่ะ ไม่ตื้น นี่
เนี่ย
สักการสักการะก่อนไหนๆก็มาแล้ว ก็ตรงนี้ก็จุดเป็นจุดสิ้นสุด ทางไป อ่าเจดีย์กลางน้ำแล้วนะคะ มีจุดสักการะอยู่ตรงนี้ ตรงนู้นก็มีคนเดินไปได้ไปตกปลาได้นะคะ ตรงนี้คือมันก็ไม่ได้ลึกมากตื้นๆนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรา ในระหว่างทางมาก็มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ ได้สามร้อยหกสิบองศาเลยแล้วก็สวยด้วยนะคะ ก็สำหรับเอ่อทริป เจดีย์กลางน้ำก็จบพอดี